กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิวันที่10มกราคม2568ครั้งที่8 Facebook ลง้อนคัมภีร์รหัส2รหัสเพียร5ขี2 4 1วันนี้วันที่10มกราคม2568เป็นครั้งที่8ที่ข้าพเจ้าได้บุญนำมนตรีวงขอถวายเสียงสดชืได้ พระสูตรพระบิตรเมนต่างๆเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยะบูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข,องของา้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพิจาอยางขอเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งสมันตาจักกวาเรสุอัตราคัทชันทูเทวตาสัตถมังมมนิราชสสสุนันตุสักขโมกทงังสคาสเคคาเมจรูปีขีดศีขระตเตจันติเควิมานีที่เปราเถจะคาเมจรูปวานัขหานีเคหะวัตถุมีเคเตภุมาจยันตุเทวา ฉละทละวิสมียะขาคันทับพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจณังสาธุโภเมสุนันตุธรรมะสุปตะกโรยังมัทันตาธรรมะสุปตะกโรยังมัทันตาธรรมะสุปตะกโรยังมัทันตาบทที่สองอิมินาสการีนะพุทธังอิปุชยามิอิมินาสการีนะธรรมังอิปุชยามิอิมินาสการีนะสังฆังอิปุชยามิบทที่สามรหังสมาสัมุทโภควะพุทธังบคกวังตังวาเทมิตวะคาโตพคะวตาธโมธรรมนัมสะาามิ สุดติปันโนพัคควาโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิโมที่สี่นโมตัสสะพัคควาโตนะะโตสัมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะพัคควาโตนะะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพัคควาโตนะะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุติห้านพุทธังสรณังขจามิธรรมังสรณังขจามิสังฆังสรณังขจามิทุติยมิพุทธังสรณังขจามิทุติยมิธรรมังสรณังขจามิทุติยมิสังฆังสรณังขจามิตติยมิพุทธังสรณังขจามิตติยมิธรรมังสรณังขจามิตติยมิสังฆังสรนังขจามิบุติหก Nati mi sira nang anjo anjang kutu mi sira nang warang iti na satu wat sina suti mi hutu seputa na ti mi sira nang anjang kutu mi sira nang tamu mi sira nang warang iti na satu wat sina suti mi hutu seputa na ti mi sira nang boti ket iti bisu pak warang sama sambutu wi chatra na sambut nos kutu loka wi nitro puli satu masari ti satate wi nusana butu bukoti boti pet. สวัสดิ์โตพระคุณตาทโมสถิติโกอาการิโกเอปัสโกอปัญโกปจตังมิทิตโวิญญาณิติบทที่เก้าชุปฏิปันโนพระคุณโตสาวกสังโฆชุบติปันโนพระคโตสาวกสังโฆะาญาติปันโนพระครณโตสาวกสังโฆสามีจิปิปันโนพระคโตสาวกสังโฆญาทิฏฐานจตาริภูริสัจขานิตบุรุภลาเอสาพระคุณโตสาวกสังโฆอาหนโยปหนอยโยทักขิหน่ยโยอัญชริกรณิโยอุตรังปัญญาเกตังโลกสาติบทที่ส ยาณีทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอัตตลิเคสเพวภูตาสุมันนาพระวันตุอัตตโคสกัจจุนันตุภาษิตังสัตสัยหิภูตานาสะนิสาเมธาสเพฒเมตังกะโรธะมนุสีญาติปชายะทิวาจารตโตจหารันติเยพลิงตสมาหินีรักขะอัตตะปตโตยังกิตจิวิตังอิทธิ อิทาวาหูรังวายขัสสะเคสุวายัางตระนังปณีตังมะณนนโนสมังตททัถิตาาคเตนะอิทัมปีพุทธเถรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัติสุวัตถีโหตุอายังวะวิคราอะมตังปณีตังยะทัตชะคาสกิยมุนีมหาหิตโนนตณเนนะเตนะธรรมเณนะ สมาธิกิตติอิทัมปีทรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวตีหอนตุยามพุทธเิทโภปริวัตน,นีสุจริงสมาธิมานันตาริกัตยะมาหสมาธินาไสเตนะสโมนาวิชาติอิทัมปีทรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวตีหอนตุเยบุคลาอัฏฐปัสสังปัปสปสัทธา จตาริเอเตเอตานิยุคานิฮนตุเตทักิเนยาสุขะสตัสสาสวากาเอเตนะสุทินนามาหัพพลานิติธางปีสังเครตนางปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวะติฮนตุเยสุปายุตตามะนะสาทับเฮนะนิกามินาโคตามาสาสัมนำหี เตปติปตาอมะตังวคัยยะรัฐธามุทานิพุติงผู้ชามานาอีทมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุยาทินขะขะข,ะข,ะข,ะขีโลปัตวีสิโตยิสาสิโตสิยาจะทุกปีวาตีภิอสัมปกักกรรมปีโยตะทูปะมังสปุริสังวาธามิโย อริยส e ัจจานิเอปจจะปสัตตินิธัมปิสังเคระตรนังปณิตังเอตนะสสตินัสุวัติหุนตุเยอริยสัจจานินิภาวะยันติคัมปีระปันเดนะสุเทสิตานิกัจจปิเตหุนติปุสัพพมัตตานะเตภวังอัตถมามายันติยันติยัม อิธรรมปีสังเครตนังปานีตังเอเตนะสะเจนะจวัติโหตุสะหาวัสสหาวัสสะทัศนะสัมปะทายะตัสยุตัดยัสุธรรมชาหิตาพระวันติสกายะทิถิวิกิจิติตันจะสีลัระตังวาปิทัตถิกิจจิจะปูหาปาเยหิจาวิปปุพุโตชะ จาพิธานานิอภพโอะอัทโพกาตุงอีธันปีสังเคราตนังปานีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติหุนตูกิจจาปิโสกมังกาโรติปะปังกาเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภพโพโสตสาปจิตทะธายะอภพพัตติอภพพตา อิทธาปัสสะมุตตาอิทามปีสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสะเจนะสุวสีโหนตูวนาปะคุมเพยยะถาพุทธศิขัสัตตะเคหิมหามะเนสาคิมหามะนะมาเสปะะทปัตะปตะมัสสิงหิปตะถูปะมังธรรมะวรังอะเทสยินิพานะ ขามิงประมังหิตายะอีธัมปีพุทธเทรัตนังปณิตังอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุวะโรวรันยูวะรโทมะราหะโรอนุตตโรธรรมวารังเอเทสยิอีธัมปีพุทธทางสรนนังระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุขีนางปูรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตายะตะเกภวัสมิงเตขีนะพีชา อาวิรุธิฉันทานิพันติธีรัญญทายามปีปาปิโทอีทมปีสังเครัตนังปนิตังอีตีนะสจเจนะสุวัตถิโหตุยานีทางภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาตักอันตาริเขตักถาคตังเทวมนุสสาปุจจิตังพุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหตุยานีทางภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอัตาลิเฆ ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมงนรมังงามสามะสุวตโหนตูยานิทางภูตานิสมาคตานิภูมานิยา,ยานิวาอัตตาลิเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังฆังวนัสสามะสุวตโหนตูบทที่สิบเอ็ดสัพพโรคะวิน,นิมุตโตสัพพสันตาประวัติโโตสัพพเวระมัตติกันโตนิพุโตจักตัววังภาวะ สัพติโยวิวชัชชนตุสัพ,พมังคโรวิสัพติโยวิวชัชชนตุสัพโพรโคโวินัสตุมาเทพวัตวันตรายโยสุขีทีกายิโกภวะอภิวาสนาสีเลสมีจันผู้ธาปาญัญญโนจตาโรธรรมังวาัฒนติอายุโนสุขังระลัง